ก็เอาไปอีกสิ พี่กับข้าไปกับป๋าปะ เออไปเผื่อแม่ด้วย ไปบ้านแม่อีกเปล่า
เธอใส่ไส้เธอไม่กิน
แล้ว ไม่เป็นไรเขาชงให้มันกินเอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาบอกเขาแล้ว
เนี่ย
อ่าพี่ก็
เดี๋ยวเองอยากไปนอนไงตอนคืน เธอกาแฟได้นะ ถ่าย
ปกติจะใช้น้ำเชื่อมมิตรผล
อะไรเนี่ยต้อง
อันนี้ไม่มี
ต้องชงขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องใส่อะไรด้วย
แผ่นกรองไม่ให้กาก
โอ้
โอ้โหช่างภาพ
ลูกค้าเต็มเลย
หนูนี่ชุดนอนเองเหรอ
ชุดนอนชุดนอนไม่ได้นอน
เฮ้ยไม่แล้วมันแก่แล้วมันต้องใส่แบบนี้แหละ
ไม่ได้นอนก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4ไงทำบุญ
มันเหี่ยวแล้วมันต้องยั่วหน่อย นี่แล้วตอนนั้นแกไปตั้งที่ทำงานแบบเนี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วเอาเวลาไหนไปทำงานเดี๋ยวก่อน
ตอนลุกไปขายตอนเช้า ชั่วโมงหนึ่งเที่ยงชั่วโมงหนึ่งแค่นั้นแหละ แต่ถ้าไม่มีงานก็ขายได้ทั้งวัน
หม้อมันเล็กอะ
ฝาหม้อน้ำแกงติดฝาหม้อแล้วใช่ไหม
หม้อเล็กอะ
พี่โบเอาอะไร
วันหนึ่งชงได้กี่แก้ว
แล้วแต่กาแฟจะมีขาประจำอยู่แล้ว7 แก้ว8 แก้ว
เราก็ชงรอได้เลยเนาะ
ก็สดๆอย่างนี้แหละไปไล่เวลาไปเรื่อยๆ ตามคิวไป
มีสองแถว ไว้ตักกับข้าวที่ไอเนี่ยไหว้อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
กาแฟ มอคค่าพอตเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
มีชามเปล่าอันนี้ ชามใส่ข้าวอ่ะ5 ใบ
นี่ไง
หาไว้เลยเอายกออกมาเลยดิหาไว้เลย
นิ้วมันบวมไหมวะสรุป
2 4 5อันนี้ใส่ข้าว
เขาอบอวบเว้ยพี่
น่าช่วยนะเหนียวเหนียว
ใช่ใช่
ไม่รู้หรอก
สุดเลยนะ
พี่หนูกับข้าวใส่ถ้วยแค่นี้เหรอหรือยังไง
ไอ้นี่ไง
จะใส่ชาม
มีชามเลย เอาถ้วยก็ได้มั้ง
ใส่กลับนะ แต่ข้าวใช้ชามที่เหมียวถือไปเมื่อกี้กับข้าวมีกี่อย่างเนี่ย
น้องนายตัวเล็กวะ
ผัดหมี่แกงเป็ดเกาเหลา
เอาเข้มเข้ม ตัวเล็ก เออรอก่อน ไปเล่นกับน้องก่อนไปง่วง
5 7 โลมันเอา
ไก่ก็ไม่ได้แกงเก้ น้องนายเอาคุกกี้มาให้ชิมทำเอง
อะไรอ่ะ
ถ้าเอาน้ำส้มอย่างเดียวได้ไหมคะ
นี่ไงอนกมาแล้วให้อนกเลย
นั่นไง
แก้วเมื่อกี้
น้ำส้มอย่างเดียว
น้ำส้มใส่น้ำเชื่อม
เออเนี่ยแหละได้อยู่
มันไม่ได้หรอกเชื่อเหอะ
ทำไมอ่ะ
เพราะสูตรมันไม่ใช่อย่างนี้ไง
บ้าพูดได้ยังไงว่าไม่ได้หรอกพี่โบเขาถ่ายคลิปด้วยนั่นน่ะนี่เขาไปโพสต์ลูกค้าก็หนีหมด
ไม่แบบไม่ต้องเปิดแก๊สนะ
อันนี้เนื้อ
เปิดแบบนั้นนะ
กินได้วันเนี้ย
ฝั่งนู้นดิฝั่งนู้นดิเปิดฝั่งนู้นดิ
ปกติ
อันเล็กก่อนดิ
แต่หนูว่า
เออเปิดอันเล็กก็ทิ้งไว้อันเดียวอ่ะ
เอาใช่ไหมเอาใช่ปะ เอาจ้ะ
เปิดฝาให้พี่
เอาเหลาไม่ใส่ผักชี
เยอะไม่ชอบเปรี้ยว
งั้นเดี๋ยวข้าวนี้ของเนาะ ของวันนี้เนาะ
หวานข้าว
ข้าวตรงนี้ แล้วน้ำท่าข้าวปลาธัญพืชมา
ใครบ้างเนี่ย
ไม่รู้ก็ใครก็เอามาแล้ว <coughs> นี่ไอ้สารพีละ
สวยเชียว
เออปิ้งปิ้ง
ถูกถูกถูกไหนมีทูบสั้นมาจุดเนาะ ให้หวยมาเช้านะ ได้ยินปะ11 0จ้ะ นี่เห็นไหม06ป้า
จริงเอานี่ว่าต้องเตรียมแจ็คว่าไม่ได้แจ็คก็ สั่งไว้ให้แล้วอ่ะ โอ้โห
แล้วหนูจะตั้งตรงไหนอะ
ก็ถือไว้ก่อนนี่
ดับไปเถอะ
ดับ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  เราทานข้าวนี้นะเรียบร้อยเดี๋ยวว่าบูชาพระรับศีลมันพระสวดมนต์ เดี๋ยวนี้เราให้ทุกคนสู่ตัวให้
กินข้าว
เออนะ
แดงโซดาที่กินวันนั้นด้วยนะที่อยากกินน่ะ
ฮะ
ไปกินนะ
เออน้อง
ยังใช่ปะ
ข้าว
มันไม่ได้ใช่ไหมตรงกลาง
ของหวาน
ไปเอาแก้วใส่
ป้าเรียงที
เรียง
อ่ะมาเอาวางก็ได้ วางเรียงกันเลยวะ อ่ะเอาไปทางนู้น
ทำไมห่างกันจังอะ
มันมีรู
อ๋อมีรู มีรู
ติดไหม เดี๋ยวเข้าแต่ ก๊อฟ
มีคนมาหายแล้วว่าไงมีคนมาต้อนรับแล้ว
นิมนต์ค่ะ
เอ๊ แหม รับแขกแล้ว
ข้ามาครับละ ครับเดี๋ยวถ้ามึง
เอามาพอป่ะทูบอ่ะเอาทูบมาใหม่ ก๊อฟ เอาลูกเปียก
อยู่ช่วงนี้นะ ประธานใหญ่ เห็นไหมมองเห็นไหมเนี่ย
รู้ไป
คนนะ เอานะไม่เล็กๆนะ
แขนเจ็บแขนเจ็บ
90
กว่าแล้ว
ครับ93
เรา293แล้วก็เป็นเล่นนะจริงๆนะ รู้ยังไง60แขนหลุด เมื่อกี่วันเนี่ย
อ่ะเต่าแกบอกไหม เดี๋ยวมาบูชาพระรับศีลแล้วก็รอพระสวดมนต์
ขัดเอาก็ได้พ่อขัดเอา
ขึ้นหลังคาเอาเลยนะ เดี๋ยวนี่
ไปเลยได้
อะไรมาเนี่ย ตั้งด้วยนะ พระพุทธเจ้าเสาตกน้ำมัน เป็นนางไม้นาอะไรอยู่นะ ตั้งอกตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทันจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆโนทินาทิเนสระเตมตันเทียหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมยนโรสปัญโย
นะ เดี๋ยวต้องไหว้ขอมาทาง เดี๋ยวจะทำมาไหว้
มหากา
รุณิโกนาโถอิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเตเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามังปะทะกินังปะทะกินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทะกินาปะทะกินานิกัตตวานรพันตาเตปะทะกิเน
ภวตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
เอามายังไงก็ไปยังไงมายังไงไปยังไงกันนี่ เอา
ยังไงนะหญิงสามเนี่ย
นี่ใช่ไหม
มาพร้อมๆกัน
บรรดาญาติลูกหลานของคุณแม่สารพีทั้งหมดนะครับที่คุณพ่อที่เป็นประธานและลำดับต่อไป เราจะถวายข้าพระพุทธถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์เป็นลำดับต่อไปนะเจ้าค่ะก่อนอื่นตั้งนะโมพร้อมๆกันสามจบนะออกเสียงพอสมควรนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง อหังพุทธัสสะ ปูเชมิ สุปฏิปันโนภควโตประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณแม่สารพีเที่ยงธรรมเป็นต้น บุญกุศลครั้งนี้ จงช่วยส่งผลดลบันดาล ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงประสบแต่ ความสุข ความเจริญ ตลอดในการทุกเมื่อเทอญ เอาลูกๆหลายคนนี่ว่าลูกพี่ชิดนะลูกพี่ดาพี่อยากมานี่เอาตามนี้ประเคนพระนี่ ลูกสาวลูกชายมาเร็ว เร็วลูกเร็ว
เข้าไปแล้วก็ต่อกันดิ
เอาตามลูก
เข้าไปคน
เป็นร้อยอ่ะ ไปนั่งนี่อยู่บนพาที่ สองคนก็อยู่ที่ก็ได้คนหนึ่ง
จับมือเดียวก็ได้
จับมือเดียวก็ได้เนี่ย ที่เราให้ไปยกมือพนมไว้สักอนุโมทนา เป็นร้อยเป็นพันน่ะ นะ เป็นร้อยน่ะเป็นพันน่ะ
ไม่ปล่อย
ไปกรวดน้ำ ถ้าตั้งใจนะ
ตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะครับ ตอนนี้นะ อุทิศให้คุณแม่นู่น ญาตินู่น
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
ผมยกก่อน
ตอนนี้ขอ
Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
เพราะว่าไม่ได้เอาไม้คมมา
ไอ้ใบประโยชน์ก็ติดน้ำยากด้วยนะ เอาแล้วนี่สองตัวสามตัวนะเว้ย อย่าลืมนะ หกตัวให้มรรคทายกคนเดียวนะ มรรคทายกโลภหน่อย โลภหน่อย เดี๋ยวนี้ไม่ให้ที่ไหนเลย เอาไป
อะไรสีขาว
<laughs>